เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
เลขาสมช.เผยนะคะว่าศบคชุดเล็กเห็นชอบการคลายล็อกกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนเคอร์ฟิวอาจจะต้องรอฟังข่าวดีในวันพรุ่งนี้ติดตามรายละเอียดกับคุณน้ำอ้อยขอเขียนกลางค่ะ
พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เปิดเผยภายหลังการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือศบคชุดเล็กว่าขณะนี้ที่ประชุมศบคชุดเล็กได้ข้อสรุปแล้วว่าจะมีการผ่อนปลนมาตรการกิจการและกิจกรรมในระยะที่สี่ร้อยละเก้าสิบห้าโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเน้นย้ำว่าที่ผ่านมาประชาชนได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีจึงให้มีการผ่อนคลายให้ได้มากที่สุดด้วยความระมัดระวังส่วนจะมีการยกเลิกเคอร์ฟิวหรือไม่นั้นเลขาธิการสมช.ระบุว่าขอให้รอฟังข่าวดีในวันพรุ่งนี้อย่างไรก็ตามภายหลังการประชุมเสร็จสิ้นเลขาธิการสมช.ได้เข้ารายงานผลการประชุมศบคชุดเล็กให้แก่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายรับทราบทันทีน้ำอ้อยขอเข็งกลางผู้สื่อข่าว INN รายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ขณะที่วิษณุเองก็ปัดตอบนะคะเรื่องของการยกเลิกเคอร์ฟิวแต่คงพรกฉุกเฉินค่ะและก็บอกว่าไม่รู้เรื่องรายละเอียดนะคะประเด็นของระวีพ้นสวเทียบเคียงคุณสมบัติร้อยเอกธรรมนัส นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายค่ะวันนี้ปฏิเสธถึงการตอบคำถามที่จะเป็นไปได้ถึงการยกเลิกประกาศห้ามออกนอกเคหสถานหรือเคอร์ฟิวแต่ยังคงพรกฉุกเฉินหรือไม่ค่ะโดยบอกว่าเป็นเรื่องที่เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมชเนี่ยเป็นผู้เสนอต่อที่ประชุมศบคชุดเล็กในวันนี้นะคะซึ่งพรกฉุกเฉินจะมีผลหกประการตามมาตราเก้าหากมองว่าวันนี้ไม่ควรใช้ทั้งหกประการก็สามารถพิจารณายกเลิกได้บางประการค่ะอย่างการประกาศห้ามออกนอกเคหสถานห้ามการชุมนุมห้ามเข้าบางสถานที่แต่การคงพรกฉุกเฉินไว้ก็ได้หรืออาจจะยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินไปเลยก็ได้ค่ะพร้อมอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยเป็นแม่การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นลูกส่วนข้อกำหนดต่างๆเนี่ยถือเป็นหลานโดยตนเองไม่สามารถตอบได้ว่าจะยกเลิกอะไรได้บ้างเนื่องจากว่าวันนี้ไม่ได้เข้าประชุมด้วย ส่วนประเด็นกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้นายระวีรุ่งเรืองพ้นจากการเป็นสวนะคะเนื่องจากว่าขาดคุณสมบัติเพราะถูกไล่ออกจากข้าราชการหลังมีพรบพ้นมลทินปี สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบเก้า และสามารถเทียบเคียงกับคดีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้หรือไม่ในประเด็นนี้นายวิษณุบอกว่าตนเองไม่ทราบข้อเท็จจริงทั้งสองคนแต่โดยทั่วไปก็สามารถนำกฎหมายในต่างประเทศและต่างประเทศมาเทียบเคียงกันได้เนื่องจากหลายอย่างใช้มาตรการเดียวกันนะคะส่วนหากจะมีการยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีของร้อยเอกธรรมนัสเทียบเคียงกรณีดังกล่าวนายวิษณุก็บอกว่าต้องดูก่อนค่ะเพราะบางเรื่องนะคะสามารถยื่นผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินได้ค่ะ ปิดท้ายกันที่เรื่องทางการเมืองกันบ้างค่ะชวนส่งสัญญาณหย่าศึกการล่ารายชื่อกรรมการบริหารลาออกนะคะแนะอย่าสร้างปัญหาในพรรคประชาธิปัตย์ นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะกล่าวถึงกรณีที่มีข่าวว่าสสพรรคประชาธิปัตย์ส่วนหนึ่งพยายามล่ารายชื่อเพื่อให้คณะกรรมการบริหารพรรคลาออกครึ่งหนึ่งแล้วเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่เหมือนพรรคพลังประชารัฐนะคะโดยบอกว่าโดยส่วนตัวคิดว่าอย่าไปสร้างปัญหาค่ะแต่ละพรรคก็มีความคิดเห็นเป็นของตนเองที่แตกต่างกันไปแต่อย่าทำให้พรรคเสียหายการไม่ชอบใครถือเป็นเรื่องส่วนตัวต้องคิดถึงประชาชนที่เลือกเข้ามาเป็นสสด้วยจึงไม่อยากเห็นความขัดแย้งค่ะในส่วนของพรรคนะคะการล่ารายชื่อเป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือไม่นั้นต้องไปถามผู้ดำเนินการแต่ส่วนตัวมองว่าพรรคประชาธิปัตย์มีประสบการณ์เช่นนี้มามากแล้วค่ะดังนั้นในอดีตควรเป็นข้อคิดเตือนใจของคนในพรรคและย้ำว่าคนที่อาศัยพึ่งพาพรรคอย่างพวกตนเองอะไรที่จะทำให้พรรคเสียหายก็ต้องระวังค่ะส่วนจะเป็นคนกลางในการประสานเรื่องการพูดคุยระหว่างคู่ขัดแย้งภายในพรรคหรือไม่นั้นนายชวนกล่าวว่า ขณะนี้ผู้ดำเนินการล่ารายชื่อยังไม่มีตัวตนว่าเป็นใครแต่สมมุติว่าหากมีข้อความในไลน์ที่มีปัญหาตนเองก็เตือนว่ามีอะไรต้องคุยกันส่วนที่สสบางกลุ่มไม่พอใจการบริหารงานของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเหตุการณ์ค่ะถ้ามีโอกาสก็ให้ถามนายจุรินทร์เองซึ่งเมื่อเลือกหัวหน้าพรรคมาแล้วสมาชิกก็ต้องช่วยกันทำงานถ้าไม่พอใจอะไรก็ต้องคุยกันได้และหัวหน้าพรรคก็มีหน้าที่ชี้แจงให้สมาชิกรับทราบทางนี้เงื่อนไขอะไรที่ทำให้หัวหน้าพรรคต้องลาออกจากตำแหน่งนั้นนายชวนกล่าวสั้นๆค่ะว่าต้องไปถามหัวหน้าพรรคค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.